ครับกับ แอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นการ on air ตอนจบกันครับ ซึ่งเรา on air กันจบไปเมื่อวานแล้ววันศุกร์แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ครับ เราก็เหมือนเอา uncut พิเศษเนี่ยมา on air กันนะครับผมมาดูกันในโรงครับพาพี่แฟนคลับด้วย แล้วก็พวกเรานักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนมาร่วมแบบว่า เรียกว่าส่งความสุขแบบเป็นครั้งสุดท้ายของซีรีส์เรื่องแอบหลงรักเดอะซีรีส์กัน
ครับ
ครับ
หลายคนไม่จุใจในส่วนของที่ฉายในทางช่องก็ต้องดู uncut ตลอด
ผมบอกเลยว่าที่ฉายที่ช่องนะครับ ประมาณ 40 กว่านาทีใช่ไหมแต่ว่าฉายอันเนี้ยครับ
อ่า
เท่ากับหนังโรงเลยประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงได้
อ่า
ใช่ครับ จุใจจุใจเลย
คือเรามี uncut ไว้อะไรเยอะขนาดนั้นเหรอพี่เจน
ถูกต้องครับ uncut เยอะมาก spoil เล็กๆว่าตอนจบนะครับ คนละตอนจบกัน
อืม
ประมาณนั้น มีซีนเพิ่มมีซีนตอนจบเพิ่มขึ้นมา
ใช่
ใช่ครับ
สำหรับตอนจบมันจะมีความพิเศษที่แตกต่างจาก uncut อื่นๆยังไงบรรจุเข้าไป
แน่นอนครับ เอาที่เราแบบนำก่อนเลยในเรื่อง comedy ของเรา นะครับ เราจะได้เห็น comedy อะไรหลายอย่างเนี่ยในแบบว่า uncut ตรงนี้ด้วยในโรงกันครับผมรวมถึงแบบว่าการสมหวังของแต่ละคู่ที่เราจะมีแบบใส่เพิ่มมีการเล่าเพิ่ม หรือแม้แต่ว่าจุดเซอร์ไพรส์สุดท้ายท้ายสุด พูดมากไม่ได้จริงๆ พูดมากคือ spoil อยากให้ไปดูใน uncut เอง หลังจากดูในโรงเสร็จแล้วสามารถดูใน YouTube ได้เลยนะครับผม YouTube Idol Factory ครับ มีความพิเศษครับ เดี๋ยวน้องๆจะมาโชว์เนาะวันนี้เรามาโชว์กันมี fansign ด้วยนะครับน้องๆแต่ละคู่ก็จะมีทำโชว์มาพิเศษนะครับผมหรือว่านี่พี่ครับ
อ่า
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นโชว์แบบน้องๆมาร้องเพลงเลยใช่
อ่า
อาจจะมีความพิเศษนี่เดี๋ยวคนนี้เขาจะมาแบบว่าโชว์ความพิเศษพิเศษด้วย ไม่ใช่แค่นั้นเดี๋ยวเรานะครับความพิเศษของวันนี้ผมจะมาพูดและเล่าถึง line up ของ Idol Factory นะครับในปีนี้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรเกิดขึ้นกัน เราจะมีรายการมีละครหรือมีซีรีส์อะไรที่เราจะผลิตกันต่อกัน
พี่เซนพูดดีมากเลย
ประมาณนั้นครับ
feedback หน่อยในฐานะผู้จัดเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ย ดีใจครับ ผมดีใจมากคือตอนแรกเราก็ไม่คาดคิดว่า feedback จะดีขนาดนี้หรือว่าเราแบบว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกกับน้องๆทุกคนกับทีมงานจนวันเนี้ยซีรีส์แบบว่า
อืม
จบแล้ว
อืม
รู้สึกว่าแบบดีใจ อีกข้อหนึ่งคือรู้สึกว่าไม่ต้องไปห้องตัดแล้ว <laughs> ไปทุก week เลยนะครับ ประมาณนั้น
เจออุปสรรคบ้างไหมพี่เซน
เยอะมากครับ นี่คนนี้เขารู้ดีเลยต้องถามน้องเซ้งอุปสรรคของพี่ที่พี่ถ่ายทอดให้เราฟังหน่อย
เล่าฟังหน่อย
น้ำท่วมน้ำท่วม
คือพี่เซนก็จะแชร์บ้างไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะไปออกโลต่างจังหวัดอย่างบ้านของตัวโต๊ะเองที่ตอนแรกดูพื้นที่ไว้ที่เป็นทุ่งนาเลย
ครับ อือหือ
แต่ว่าพอพี่เซนจะไปออกกองจริงเนี่ยน้ำท่วมที่โลครับ
ครับ
ใช
ใช่
่
คือ feel เราอยากให้แบบว่าเอามาครับมาครับน้องไพรน้องไพร
สวัสดีครับ
นะครับผม
เออเออ
น้อง
สวัสดีครับ
น้องติดธุระน้องติดธุระน้องติดธุระน้องเลยเพิ่งมา
เออ
นะครับ
ครับผม
ไอ้เนี่ยน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำท่วมใช่ครับ
คือผมว่าอยากให้แบบเขาแบบอารมณ์แบบ feel แบบน้องโต๊ะขี่ควายอะไรอย่างเงี้ยเออมีผ้าขาวม้า
เออ
น้องกระบือ
พอไปถึงปุ๊บนะครับผม
น้องกระบือ
น้องกระบือน้องกระบือ
น้องกระบือ
น้องควายของเราไว้แหละ
อ่า
น้องควายของเราครับ น้ำท่วมน้องควายเดินไม่ได้
ไม่ได้
อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นครับ
ท่วมสูงไป
รวมถึงว่าแบบว่าช่วงโควิดด้วยที่แบบว่าเราเนี่ยไม่สามารถออกกองกันได้เนาะ
ครับ
เราก็มีแบบว่าต้องแบบว่าเวิร์กช็อปกันเองที่บ้านมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยวิดีโอคอลเพื่อทำบทกันประมาณนั้นครับ
ใช่
อ่า
ได้ครับ
พี่บิลลี่หน่อยครับยังไงบ้างเอ่ยครับของเรา
ครับ ครับผม
เออจบไปเรียบร้อยแล้วกระแสดีเรตติ้งดีคู่
จบแล้วเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อก็
จิ้นอะไรของเรา
ที่จริงก็คือพวกเราอ่าน feedback กันตลอด พวกเราได้อ่านแบบว่าทั้งคอมเมนต์ทั้งในโซเชียลทั้งใน Twitter โซเชียลทุกช่องทางพวกเราอ่านตลอดพวกเราดีใจที่แบบว่าทุกคนมีความสุขกับเรื่องราวแอบหลงรักของพวกเรา นั่นแหละก็คือที่พวกเราต้องการจะส่งมอบความสุข แล้วก็รอยยิ้มให้ทุกคนทุกวันศุกร์ก็พวกเราส่งไปถึงแล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้รับรอยยิ้มของพวกเราครับ
เรียกว่าส่งกันแบบดูดดื่มเลยทีเดียว
ดูเดิมเนาะ
อืม
เดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอดเออาถอดเออาถอดเนาะ
ส่งรอยยิ้มใช่ไหมครับ
น่ารักน่ารักใช่
ครับ
อ๋อเป็นจุดขายครับ
ไหม
จุดขาย
จุดขายของพี่เหนือครับ
ใช่ พี่เหนือเขาจะมาแบบว่าโอบโต
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ห้องโต๊ะมันร้อนนะ
ไปเลยคนเลยผู้ถอดเสื้อได้ทุก EP นะฮะ
พี่เซ้งเป็นไงครับผมชินกับรอยจูบของพี่บิลลี่หรือยังฮะ
ชินผมว่ามันก็ไม่ชินนะครับผม
ไม่ชินอะ
ใช่ฮะแต่ว่า
ทำไมต้องตะกุกตะกักด้วยอ่ะเรา
จริงๆก็วันนี้ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยครับผมที่แบบว่ามันมาเดินทางมาถึงตอนจบแล้วยังนึกถึงแบบวันแรกๆอยู่เลยยังรู้สึกว่าแบบมันผ่านไปเร็วมากเลย แล้วก็ดีใจครับที่แบบวันนี้แบบว่าทุกคนชอบในแบบซีรีส์ที่เราได้นำเสนอรวมถึงมีความสุขด้วย
อืมอ่ะ
ครับ
อ่ะ
คู่ถัดมา
พูดถัดมา
หลังๆนี่คู่เราก็แรงเหมือนกันนะเออ
เรียกได้ว่า ผ่านมา 13 EP แล้วครับ มันความรู้สึกมันเก็บอยู่ข้างในพอปล่อยมาทีมันก็เลยจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึง
เออ อืม อืม
เป็นประมาณนั้นครับ
ใช่
ใช่ฮะ
ครับ
สายเปย์ไม่แพ้คู่แรกใช่ไหม
เบเท่าพี่เหนือไหมครับ
แต่ผมว่าต้องให้คุณเหนือเขานะอันดับหนึ่งอ่ะก็ต้องให้เขาอยู่
อ๋อ
ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับอ่านกระแส feedback แล้ว
ก็รู้สึกว่าแบบทุกคนชอบกันเนาะแล้วก็ชอบที่ซีรีส์เราเป็นซีรีส์ที่แบบผ่อนคลาย
อืม
ช่วยแบบทุกคนที่ทำงานจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเครียดมาดูกันตอนคืนแล้วก็ผ่อนคลายกันได้
อืม
ใช่
ยิ้มแย้มกันสนุกกับตัวละครเนาะก็พอจบแล้วก็รู้สึกวิวๆเหมือนกันว่าแบบตัวละครนี้จะจากไปแล้วจะแบบ จะไม่ได้เห็นตัวละครนี้ในแบบ ในฉายสดอย่างช่องสามอะไรอย่างนี้แล้วหรือว่าเราส่งตัวละครกลับสู่นิยายอย่างเงี้ยก็รู้สึกวิวเหมือนกันใช่
เอามาฟังสาวๆกันบ้างเออ
สาวๆกันบ้างครับ คู่ของเรายังไงอยู่แบบท่ามกลางหนุ่มๆครับ
ท่ามกลางหนุ่มๆอิจฉาเขาไหม
ถามไหม
ค่ะก็อะไรที่ใหม่สำหรับคู่ของเราเนาะใช่ไหม ถามว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ช่วยลุ้นไปกับคู่ของขวัญกับฝนเหมือนกัน ใน EP สุดท้ายก็ได้สมหวังละได้
spoil แล้วเนาะ
ก็ได้หอมกันสักทีหนึ่ง
ได้หอมกัน
ใช่เพราะว่าขอหอมตั้งแต่ EP 1ก็ไม่ได้เลย จน EP สุดท้ายค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ใจหายนิดนิดนึง เพราะว่าแบบเราอยู่กับเขามาปีกว่าเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละเนาะ
คุณน้องกับ feedback ที่แบบแฟนคลับแบบให้การตอบรับดีเรารู้สึกไงบ้างครับเราผู้หญิงแบบมีกระแสดีเลย
ก็รู้สึกแบบดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่เห็นทุกคน enjoy ไปกับซีรีส์ของเรา ทุกคู่ทุกความสัมพันธ์แล้วก็แบบถ้าเป็นคู่เราก็ฝนได้เห็นความชัดเจนของตัวเองว่าชอบของขวัญแล้วโอ๊ยพูด
ใช่
เขินน้องเขินน้องเขิน
ก็ได้ก็ดีใจที่ทุกคน enjoy ไปกับเราค่ะ
อ่ะอย่างเราด้วยในเรื่องของเราก็โอ้โหหลายคนก็แอบหมั่นไส้เหมือนกัน
หนูใช่ไหม
เออเป็นไงบ้างจริงเป็นไง
แต่หนูนกนะเออ
ไม่เป็นไรตัวสวยอ่ะเออ กระแสเป็นไงบ้างคะ
กระแสก็โอเคก็มีคนแบบว่าหมั่นไส้ใดๆก็หนูก็โอเคค่ะ happy ค่ะ
ไม่กลัวเปลือกก็ลงทุเรียนเนาะตอนนี้
ไม่กลัวค่ะมาเลย
พร้อมหนี
พร้อมนี้หนูก็วิ่งสิ อย่าปลาเปลือกปลาเนื้อมาจะได้กิน
เออ มันหิว
อ่ะสำหรับคู่เราวันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียว
แต่ก็หวานเหมือนกันนะคู่เรา
มาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
กันนะครับว่าก็ได้แบบว่าลงเอยกันสักทีเนาะแบบว่าสุดท้ายแล้วตัวละครเดซี่ก็เข้าใจว่าแบบเราไม่ต้อง
เดครับ
มัน
เดครับ
เขารักตัวเราในแบบที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบความรักที่แอบหลงรักนำเสนอมา
ฝั่งโน้นเลย ปิดท้ายคู่ของเรายังไง
ของเราก็หลังจากที่เป็นคุณแม่ลูกสามมานานต้องคอยผลักดันเพื่อนให้ไปในทางที่ถูกเนาะแบบเรื่องของเพื่อนเหมือนเรื่องของเราอะไรอย่างนี้ก็ใจเย็นเนาะก็จะเห็นว่า EP นี้ก็จะได้เห็นว่าส้มจะมีใครมาดูแลหัวใจหรือเปล่าเพื่อนอะสมหวังกันหมดแล้วก็จะได้เห็นค่ะ
คนข้างหลังหรือเปล่า
ยังไงนะ
แต่ในเรื่องคือส้มร้องไห้เก่งเหมือนกัน
ใช่เป็นนักร้องนำ
ทำซีนคนอื่นเลย
ใช่ร้องไห้ตลอด
การทำงานกับน้องๆพี่เซ้นต์ครับ
ครับ
พูดถึงภาพรวมน้องๆกันนิดนึง
โอ้ทุกคนน่ารักมากครับ ใช่เราทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ เริ่มต้นตั้งแต่แบบว่าหลายๆคนอาจจะแบบเป็นเรื่องแรกเลย มาแบบว่าตั้งแต่ basic เลยครับ มาฝึก acting กันมาฝึกในการทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบว่าถ่ายทำกันอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ใหม่เหมือนกันในมุมของผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็เป็นนักแสดงใหม่เหมือนกัน เราก็แบบว่าช่วยกันครับจนซีรีส์เราออกมาแบบว่าประสบความสำเร็จเนาะนะครับผมก็ดีใจมากจริงๆต้องขอบคุณแบบน้องๆทุกคนมากนะครับใช่ครับ
กระแสตอบรับแบบนี้จะมี
ครับ ครับ
EP พิเศษหรือว่ามี
โปรเจกต์อะไรพิเศษ
มีความพิเศษแน่นอน แต่ขออุบไว้ก่อนยังพูดไม่ได้จริงๆนะครับผมว่าเดี๋ยวจะมีอะไรแบบว่าอาจจะมีแบบว่า fan meet หรืออาจจะมีแบบอะไรพิเศษพิเศษมาให้เห็นกันครับผมแต่ว่าแน่นอนเดี๋ยววันเนี้ยจะมี line up ที่เราจะได้เห็นกันในโรงเลยว่า line up เรามีอะไรกันบ้างครับผม ให้คะแนน ส่วนตัวผมถ้าให้คะแนนผมให้10เต็มทุกคนอยู่แล้วครับเพราะผมรู้สึกว่าทุกคนพยายามมาก ทุกคนสู้มาด้วยกันมาก เราอาจจะแบบว่าตกล่องกันบ้าง แต่ว่าเมื่อเราตกล่องกันเราช่วยกันพยุงกันขึ้นมาครับ เราเจออุปสรรคเราเดินไปด้วยกัน จนวันเนี้ยเราเดินมาถึงมันอาจจะเป็นตอนจบครับ แต่มันไม่ใช่จุดจบของอาชีพนักแสดง นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพนักแสดงหลายคนครับแล้วผมก็พูดตลอดเลยว่าผมดีใจมากที่น้องๆคนนี้ทุกคนเดินออกจากโรงนี้จบเรื่องนี้แล้วทุกคนเดินไปแล้วพูดว่าพวกเราคือนักแสดงเต็มตัวกับนักแสดงเรื่องแอบหลงรักเดอะซีรีส์ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอพี่เชน insert ด้วยได้ไหมคะ
เชิญเลยครับ